รอเวลานี้มานานขอละขอเถอะ เมดกับแครี่เนี่ยขอสักตัวตัวอะไรก็ได้ มารอดูมันจะได้ห้องนานขนาดนี้ อยากเล่นแวนมาก เฮ้ยกดทีไรก็ได้แต่ป่ากับออฟ ได้ห้องเร็วไง ใช่สิตำแหน่งที่ฉันเล่นมัน ไม่อย่างนี้อย่างนี้นี่ เล่นบ่อย พูดแล้วก็เศร้าใจ นี่ได้ห้องแล้ว ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องGaiGoRunด้วยนะครับ ไปชมคลิปกัน
เย้เคได้เล่นแครี่แล้วว่ะ ผมได้รีวิวแบรนด์แล้วท่านผู้ชม แบรนด์ตัวอะไรดีวะ แบน เอลสูแล้วกันผมไม่ชอบมัน อ้าว แบนหายาเลยไม่เล่นเราจะเล่นแวน นี่
Later.
งั้นก็ทารอนชิ้นแรกก็ได้ ปาสตันสร้างจังหวะก่อน ฟาร์มเราหลับหรือเปล่านะ ดูจากทรงน่าจะหลับไปแล้ว เปิดก่อนได้เปรียบนะเพื่อน โอ้ลัมเบอร์ว่ะ อ้าวค้าง <laughs> โทรศัพท์ค้างว่ะ โลมเราไปเบส ยังไง ยังไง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  ฟิกตาม เอามาดิมาดิเพื่อน เพื่อนมาดิ ชอบความรุนแรงไหมครับ มามามา มามา มาเพื่อนมา ขอให้ได้ตอดขอให้ได้ตอด ฝั่งตรงข้ามมีซาต้าด้วยนี่หว่า ยังไม่เก็บเอาไว้มึง ชิบหายหยานมาถอยเลย อ้าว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 โยนนี่โยนนี่ โยนนี่เพื่อนมาดิครับ มานาหมดพอดีไม่งั้นมีสตันได้อยู่ ลืมดูมานาเลย
Just go leave it be and all this journey I've been on since 13, working hard and learning, never stopping searching, yeah, it's burning, all this passion hurts me, I took action working, writing down these words. No, I'm not okay, I just wanna be
บินมาเพื่อนบินมา เรียบร้อย อ้าวบินอย่างนี้บินแบบนี้ก็เหงาดิครับพี่น้อง เห็นไหมก็มาดิก็มาดิแรงนะแรงนะ <laughs> สวยครับ มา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 ดิ มาดิ triple kill อะครับ <laughs> อ้าวเข้ามาอย่างนี้ตายนะบอกเลย ถอยกันนะไปละจ้า ถอยละจ้า
Yeah, let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly
ไม่ได้เพื่อนถอยถอยเลย
Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to.
เดี๋ยว ซาต้าจะบิน
Max, get it faded till I'm gone, dude.
ซาต้าจะบิน
What I want, couldn't stop me if you
ไม่กล้าบินมั้งเพื่อน
just work hard, yeah, harder than the rest.
จะเอาจริงดิจะมาชัดดาวพี่อ่ะ มั่นใจจัด
But I keep my head down, 'cause I crave progress. You ain't never gonna stop me, 'cause it's my
เก็บสแต็กก่อน
quest, and I'm never gonna rest.
ได้เล่นแวนสักที ดีใจใช่ไหม
I'm a soldier. I always felt like I'm alone. When everybody thinks they know ya, and y'all don't even know I own ya. And now I'm ready taking over, 'cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up.
มานาหมด ได้จังหวะถอยพอดี เฮ้ยหยานอย่าเก่งกับเพื่อนพี่ดิเฮ้ยมาเก่งกับพี่นี่มา flicker พร้อมแล้ว flicker แล้วก็ enjoy แบบ patch เก่าไม่ได้ patch เก่าก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้วพอดีชอบแวนสายซอย ไม่รู้เข้าซอยหมูซอยไก่ไม่รู้ซอยหมด พอดีว่าชอบ ได้หมดได้ป้อมนะเพื่อน ไปดีกว่า เลือดเหลือนิดเดียว <laughs> มัน เอ้ยไม่อยากจะพูดเลยอะ มันเล่นเพลินจนลืมดูเลือดอะ หนุกจัดเลยวะ เฮ้ยนั่น นานได้เล่นแวน อารมณ์ก็น่ารักมากเลย ขอแดงได้ป่ะเพื่อน ยังไงครับ ไม่รู้ใครจนตายอ่ะ วิมีล้างเพื่อนมีล้างมาดิมาดิ ไม่รอดยังไงก็ไม่รอดมีสตัน ใกล้จะได้เวลา enjoy แล้วนะเพื่อน สวยได้หมด ทำไม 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 เพื่อนอยากเล่น พอเล่นเกมไม่กล้าเพื่อน อุ้ยไม่ตายวะ ไม่ตายได้ไงวะ ไม่เป็นไรไม่ตายก็จบบ้าน เฮ้ยฟอร์เรนกับได้เมกาแล้วอะเสียดายว่ะตาย จ่าย damage ช้าไปนิดนึง เฮ้ยอะไรของยังไม่เต็มเลยอะครับ เล่นมันจนลืมดูเลือด หนุกจริงหนุกจริงแวนพะเน่ เก่งขึ้นด้วย ช่วงกลางเกมนะ ไม่เหมือน patch เก่าละต้องมาดักซุ่มตอนเกมตามอะไรอย่างเงี้ย carry ยอดเยี่ยมว่ะ ฟลอเรนติโน MVP อยู่แล้ว ธรรมดาครับมัน ลูก GM อะครับ ลองจากไวโอเลตก็เนี่ยแหละครับลูกชาย GM ครับ เราฆ่าไป3แต่ช่วยไป10ฟอเรนอย่างตึง damage 40 เปอร์ teamfight 76อยู่แทบทุก fight บอกแค่นี้แหละ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยอย่าง เหมือนเช่นเคย กด sub ด้วยนะ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปครับ Enjoy ครับผม